สวัสดีครับผม ผมปอนนะครับ ในที่สุดก็ ต้องบอกว่า ไม่ค่อย ผิดจากที่คาดหรือว่าก็อาจจะเป็นไปตามที่ทุกคนหลายคนทราบนะครับผม ก็คือถ้าใครที่ติดตามข่าวสารใน Discord เนี่ยก็คงจะรู้แล้วเนาะ เกมทำการเลื่อนอัปเดตครับผม ก็แค่นั้นเลยไม่มีอะไรฮะ จากตอนแรกเนี่ยเขาจะอัปเดตในวันที่ 8 ใช่ไหม เขาก็ขอเวลาเลื่อนไปอีก1สัปดาห์ พอถึงกำหนดปุ๊บก็คือเมื่อวานนั่นแหละ เขาก็ได้ประกาศออกมาอีกว่า เขาขอบคุณที่ รอนะครับผม แต่ว่าการอัปเดตเนี่ยมันยังไม่เสร็จ แล้วเขาไม่อยากปล่อยอัปเดตที่มันยังไม่เสร็จออกมานะครับ แล้วเขาแจ้งว่าอัปเดตเนี่ยเสร็จไปแล้วประมาณ 70% เพราะฉะนั้นเนี่ยจะขอเลื่อนอัปเดต แล้วไม่มีกำหนดนะครับผมว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ แต่ว่าจะปล่อยภายในสิ้นเดือนนี้แน่นอน เขาพูดมาแบบนี้นะครับผม ก็เป็นแบบนี้นะฮะ หลายๆคนก็คงจะแบบ ไม่ผิดคาดอะไรแบบนี้แบบคาดไว้แล้วแหมมันเป็นอย่างนี้แหละ หรือบางคนก็อาจจะแบบไม่รู้ไม่ได้ตามก็แบบอาจจะรออะไรแบบนี้ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่เล่นอนิเมะเวิลด์มานาน หรือว่าเล่นมาตั้งแต่สมัยช่วงที่แบบผมเริ่มเล่นพร้อมกันอะไรเงี้ย ก็คงจะชินกับการเลื่อนอัปเดตอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผม ประเด็นก็คือ ถ้าเขาไม่พร้อม เขาไม่น่าจะขอเวลา1สัปดาห์ตั้งแต่แรกอ่ะเขาควรจะขอเลื่อนตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแบบเลื่อนเป็นยาวๆเลย ถ้าเป็นแบบเพียงเท่านั้นอ่ะผมว่าคนก็คงจะไม่ค่อยอะไรมากเพราะชิน แต่อันนี้คือเขาบอกว่าเขาขอ1สัปดาห์ปุ๊บ พอครบ1สัปดาห์เขาก็ขอเลื่อนไปอีกกลายเป็นภายในสิ้นเดือน เลยกลายเป็นว่าเหมือน1สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาทำอะไร เขาไม่ได้อัปเดตหรือเขา ทิ้งอะไรไว้ ที่ผ่านมาอีก1เดือนก่อนหน้าก็ไม่ได้มีอะไร มันเลยกลายเป็นเหมือนว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มจะแบบปลงแล้วแบบ ไม่ไหวละ คือแบบ อาจจะแบบไปไม่รอดในอนาคตหรือเปล่า มันก็อาจจะยังพอมีคนเล่น แต่ว่าก็นั่นแหละผม มันจะสามารถดึงคนให้กลับมาเล่นหลักพันหลักหมื่นได้อีกอยู่ไหม อันเนี้ย ก็น่าเป็นห่วงครับผม ผมก็ทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย คือเมื่อวานก็ยังแบบเมื่อวานป่ะหรือว่าเมื่อวานซืนอ่ะน่าจะเมื่อวานซืนป่ะก็แบบก็ยังแบบเอ้ยรอลุ้นรอดูแบบจะเป็นยังไงนะอยากเล่นอยากอะไรแบบนี้ พอเห็นอย่างนั้นปุ๊บ พอละผมพับเลย ผมก็น่าจะทิ้งอีกแล้วก็หาอะไรอื่นๆมาเล่นลงช่องอีกเหมือนเดิมต่อไปอ่ะ คงจะแบบ ไม่คาดหวังละ เพราะว่าใช้คำว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังจริงๆครับผมกับแมปนี้ใครที่แบบ เพิ่งจะมาเล่นตอนนี้ก็น่าจะทันมั้งเขาน่าจะยังมีคูณ2ให้อยู่นะครับผมคิดว่านะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ดูนะว่าแบบมันยังมีคูณ2ไหมถ้าเกิดตอนนี้มันมีคูณ2อยู่ก็น่าจะเล่น ตอนนี้ก็น่าจะทันนะสำหรับใครที่แบบอยากจะมาเล่นเต็มตัวไว้ระหว่างรอน้องข้าวเข้ามาอย่างเงี้ย ก็น่าจะได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมลองดูสิ แป๊บนึงนะครับผม เอาใหม่นะแป๊บนึงผมลืมจัดตัวละคร นี้ไปนี่ครับผม แบบ ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ามันมีคูณ2ให้ไหมถ้ามีคูณ2ให้ก็น่าจะเริ่มเล่นได้อยู่แต่ถ้าเกิดไม่มีคูณ2ให้ก็ ยากครับผมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ประกาศปิดคูณ2นะเขาบอกในเพราะว่าในครั้งแรกที่เขาเลื่อนนะครับว่าเขาจะเปิดคูณ2ให้จนกว่าจะถึงวันอัปเดต แล้วเขาก็ขอเลื่อนอัปเดตไปจนถึงภายในสิ้นเดือนนั่นก็แสดงว่าอาจจะมีคูณ2ให้ตลอดระยะเวลาระหว่างนี้นะครับผมคิดว่านะฮะ เล่น นี้ปุ๊บ นี่ผมแล้วก็ เอานี้มาวางด้วยเอ้าวางผิดตัวแย่ละ <laughs> ตัวแล้วผมจะวางตัวของไอผมไม่ได้เอาตัวเพิ่มเลือดบ้านมาหวังว่าบอสจะตุยก่อนอันนี้นะหวังว่าบอสจะตุยก่อนอันนี้นะครับผมก่อนบ้านแตกนะ ปึ๊บ ปึ๊บตีมันไซตามะ ตีมันลูก เฮ้ยไซตามะไม่ตี เอาเตะ <laughs> เราลืมตัวเพิ่มเลือดบ้านมาแล้วผมไม่ได้เอาตัวละครนั้นมาด้วยเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งแล้วกันครับผม เดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บอ่ะ บอจิ เดี๋ยววางไม่ใช่มาตีบ้านเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ แล้วก็ใส่ตามะคือ นะครับผม แล้วก็วางเป็นคู่ไป เพิ่มระยะ แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้ผมกดบัฟบอจิหรือยังอะตอนที่ใช้ไซตามะ ปึ้ง ตีไปไซตามะ damage 16M เองเหรอน้อยจัง อ่ะโอเค นี่ผมยังมีคูณ2อยู่นะครับผม คูณ2ยังอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่จะเริ่มเล่นอ่ะก็เริ่มเล่นได้นะครับผมแต่ผมคิดว่า คนก็ควรจะไปเล่น map ใหม่ที่มันดีกว่าเนาะนั่นแหละครับผมเอาไว้เป็นว่าเดี๋ยวรอมันอัปเดตมาก็อาจจะมีอะไรดีขึ้นหรือก็อาจจะแบบไม่มีอะไรดีขึ้นก็ ภาวนาให้มันดีขึ้นละกันนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปนี้เนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายโชคดีกับทุกคนนะครับ ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม